สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อ่า ทุกคนหลังจากที่ทุกคนเล่นเกม Ragnarok M Classic นะ ผมว่าทุกคนก็ต้องประสบปัญหาเดียวกันนั่นแหละ M ไม่พอ ใช่ป่ะทุกคน อ่า อย่างเช่น ตอนเนี้ยคือผมเหลือแค่ สอง เอ็ม เออ ซึ่งมัน แล้วเราจะไปหาจากไหนในเมื่อเรา ก็ไม่ใช่ ก็ไม่เชิงสายฟรีหรอก แต่ว่าก็เหมือนเติมแค่พาร์ทอะไรเงี้ย คือหลายๆช่องเขาก็อาจจะแนะนำนะครับทุกคนว่าแบบ อะไรนะ ให้ไปดูของต่างๆในร้านนะ เนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นแบบ อะไรนะ มาดูว่า อ่า เช่นอุปกรณ์ดูอุปกรณ์ดูอาวุธอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่อาชีพผม อ่า เป็น นี่ อย่างเช่น นี่แสดงสู่สาธารณะ แบบว่าก็ต้องมาดูว่า เออ มันจะแบบนับเวลาหรือเปล่า มันจะแบบติดประมูลไหมอะไรเงี้ย ซึ่งแบบนี้ถามว่ามัน มัน มันได้ไหม เอา เอาจริงมัน มันได้ มันได้ แต่ว่า บางทีมัน มันก็ยากอยู่นะ <laughs> กว่าเราจะไปทำของที่แบบ เออ ถูกใจ แล้วแบบคนอื่นเขาจะซื้ออย่างเช่นอันนี้ เราก็ต้องไปเจาะรู เออ ก็ต้องไปเจาะรู ก็ต้องดู อันนี้มีออฟไหม อ่ะ อันนี้ไม่มีออฟนะ แบบออฟแมวอ่ะ ก็ดู คือมันขึ้นนะเว้ยทุกคนว่าแบบเหลือเวลาแย่งซื้ออะ ยี่สิบเจ็ดนาที ก็คือแบบว่า เหมือนของในตลาดตอนเนี้ยมันไม่มีเว้ย มันก็เลยขึ้น แต่ดูจำนวนคนแย่งซื้อดิ แทบไม่มี <laughs> ก็คือมันตอนนี้มันยังศูนย์นะ เออ แบบมัน มันก็ไม่ได้อะ เออ แล้วก็ แต่ว่า ดูตรงนี้ก็ได้ ดูตรงเนี้ย จำนวนใช่ปะ คืออันไหนที่มันจำนวนมันเยอะขึ้นอะ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ ไปหามาขายนะ <laughs> คือมัน มันล้นตลาดอะ เออ น่าจะเป็นฟีลมันล้นตลาดเลยอะ ดูอย่างเช่นอันนี้ แต่ว่าพวกของอัปเกรดจำเป็นนะ ผมว่าผมว่าจำเป็นนะ เออ แบบพวกอะไรนะ พวกเอาไว้รีไฟล์อะ แบบเอาไว้ตีบวกอะ อันเนี้ยคือยังไงก็ขายออกไปทุกคน คนเรามันตีบวกอยู่แล้ว คือแรกมันแบบ มันควบคู่กันกับไอ้การตีบวกอะ อย่างเช่นแบบ ไอ้พวกนี้ใช่ปะ ของแบบมันก็จะล้นตลาดมากกว่าเดิม ใช่ ก็อาจจะไม่เหมาะในการเอามาขาย หรือแบบเรามาดูแบบราคาเลยนะ อย่างเช่นผมดองกล่องไว้นี่ อ่ะ ธนูปู ราคา สี่ล้านกว่า จริงจะแบบจะกดมากดซื้อมาแลกมาแล้วเอาไปขายอ่ะ เฮ้ย สิบสองล้านเลยนะ อาจจะมองงี้ แต่คือแบบ แล้ว แล้วมันขายออกปะ เออ มันขายออกปะ มันไม่ออก ไอ้โผมไปเซิร์ชให้ดู เออ อันนี้นะ ดูดิ ล้นตลาด สิบสี่หน้าเลยทุกคน คน สิบสี่หน้าเลยดูดิ ดูดิ ผมจะขายเนี่ยออกไปอ่ะ เก้าสิบแปดล้านอ่ะ ผมวางขายไปวันหนึ่งมันไม่ออกทุกคน <laughs> มันไม่ออก เออ ผมว่าจะย้ายอาชีพซะหน่อย ก็ไม่ออกมา ผมว่าถึงเวลาที่ผมจะพาไปดูจริงๆว่าแบบ เออ อะไรที่มันจะขายออก เอาจริงขาย ขายออก แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันได้เยอะนะ แต่ว่าเหมือนแบบเอา เอาประทังอะ แบบเอาไว้ให้เราแบบ เออ ซื้อของมาอัพบ้างอะไรบ้างเนี่ย เนี่ย แบบว่า ไหนอะ อ๋อ นี่บริจาคกิล ใช่ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย คือมันจะเป็นสิ่งที่แบบขายออกเว้ย คือคนเรามันต้องแบบส่งกิวอยู่แล้ว เออ แบบบางทีจะส่งเต็มบางทีเนี่ย ก็เราก็เสียไปสามแสนเลยนะ เออ ดูดิ พวกที่มันต้องแบบมาส่งกิวอะไรเงี้ย คนก็ของขยะพวกนี้แหละที่มันจะขายได้ เพราะแบบบางทีอ่ะมีเฟืองเอยอะไรเอยเงี้ย คือมันต้องใช้เฟืองไง วัตถุดิบเนี่ย แล้วถ้าถามว่ามันหามาจากไหน กวาดล้างเอาของบอสไปขาย เออ นี่ไง เนี่ย สองแสน ถ้าขายออก มันห้ารอบ ก็อาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ถึงล้าน แต่แบบ อย่างน้อยมันก็เอา ก็คุ้มอะ กับการที่แบบ เออ สัปดาห์ไหนอยากได้ตังค์เนี้ย ก็เอาไปขาย เผื่อลุ้นนะ เผื่อลุ้นเอาการ์ดด้วย โห ดีเลย พูดไปเลยอะ ไม่ออกหรอก <laughs> ผมกวาดล้างมาสองสัปดาห์มันไม่ออกเลยการ์ดบอสเนี่ย <laughs> แล้วก็พวกของมินิ เออ อย่างเช่นธนูปูที่ผมทำมาเมื่อกี้ใช่ป่ะ ของมินิ เนี่ย คือมัน มันใช้เยอะเนี่ยวะ อ้าว เนี่ย เนี่ย มันใช้นี่เยอะ อันละล้านกว่า แล้วมันใช้ ใช้สิบอัน ถ้าคนมาซื้อของเราสักสิบอันเนี่ย คือเขา เราขายไปสักสิบอัน ก็ สิบเอ็ม ละ สัปดาห์หนึ่ง แล้วเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน มันบั๊กหรือเปล่า มัน ผมกวาดล้างได้ครั้งหนึ่ง เออ ผมกวาดล้างครั้งหนึ่งใช่ปะ มันได้อันหนึ่ง ไม่ก็สองอัน แต่มันเขียนว่าศูนย์ขีดหนึ่งใช่ปะ แต่มันได้มาไง เออ ถ้าเอาไปขายก็อาจจะ ก็อาจจะออก ใช่ พวก พวกวัตถุดิบเนี่ย พวกวัตถุดิบก็ต้องลองแบบวัตถุดิบของที่อัพอะไรนะ อัพอาวุธในแต่ละสาย อย่างเช่นของผมเป็นธนูเนี้ย ก็ต้องใช้เมื่อกี้แหละ เออ ผมไม่รู้ ผมไม่มีรูปให้แน่เลยว่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อย่างเช่น อาชีพไหนดี อย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าพ่อค้าเขาใช้อะไร หรือแบบ อันเนี้ย ไม่รู้ว่านี้มันอัพเวลได้ เออ แบบ มันอัพจากอันไหนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่ะ แต่เอาง่ายคือแบบว่ามัน มันสร้างมาปุ๊บ มันก็ต้องไปอัพเวลไงทุกคน พอไปอัพเวลปุ๊บ มันก็ต้องใช้วัตถุดิบ ใช่ เอาผมลองดูก่อน เช็คก่อน แบบจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาให้ดู อัพเวลไปเรื่อย เห็นปะ มันก็ใช้พวกวัตถุดิบในการอัพ คนเราต้องซื้ออยู่แล้ว ยิ่งธนูนะต้อง ผมว่าต้องใช้ ผ้าคลุมเนี่ยต้องใช้ มันจำเป็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สมมติเราลงดันมา เราลงดันแล้วแบบได้ของ พวกของบอสเนี่ย หรือได้ของที่แบบเป็นของสีม่วง อย่างเช่นอันเนี้ย เออ มันขาย อ่ะ ขายอะไร ขายเจ็ดแสนห้า มันขายไม่ออกเว้ย พอเราขายไม่ออกใช่ปะ เราก็แค่เอาไปย่อย <laughs> เราไปย่อย เอาไปย่อยเอาอะไร เดี๋ยวผมพาไปดู เอ้ย ก่อนจะพาไปดูนู่น มาดูอีกที ตรงนี้อีกทีหนึ่ง กิว คือกิวทุกคนอ่ะมัน คือกิวใหญ่ๆเขาทำกันอยู่แล้ว ว่าแบบว่า อัพ เอ่อ มันยังมีให้อัพไหม นี่ไง คือกิลด์ใหญ่เขามีให้อัพอยู่แล้วแบบอัพเพื่อเครื่องอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องใช้นี้ใช่ปะ ก็สามแสนคือถ้าเราวางขายอะยังไงมันก็แบบยังไงก็ขายออก เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยห้าแสนอะไรเงี้ยเออเราต้องเอามาวางขายอยู่แล้ว ซึ่งผมไม่มีแล้วไม่มีตังค์ซื้อด้วย ก็เลยไม่ไม่ได้ขาย เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้อัพอาจจะเป็นวันอื่นเออแล้วของพวกเนี้ยมันมันรีเขาเรียกอะไรนะมันรีทุกวันอยู่แหละว่าแบบ วันนี้อาจจะเป็น ชิ้นนี้วันหลังอาจจะเป็นชิ้นอื่นเนี่ยเออ นั่นแหละผมว่าถ้าจะขายขยะอะไรเงี้ยพวกแบบของขยะเราเอาพวกนี้มาขายดีกว่า อืม ใช่เอาพวกนี้มาขายมัน เขาเรียกอะไรนะมันฟาร์มได้ก็จริงคนอื่นเขาฟาร์มได้จริงแต่แบบบางคนเขาแบบใช้ตังค์แก้ปัญหาไง เอออย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อัปเกรด refine ใช่ปะเราก็ต้องมาใช้ไอ้ก้อนนี้ ซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยมันหาจากตรงนี้ไว้ทุกคน เอาขยะมาหลอมมารวม เนี่ยเห็นปะ เออ ขยะมาหลอมมารวม แล้วแบบ มันจำเป็นอะมันจำเป็นมากๆซึ่ง ก็เนี่ยพวกวัตถุดิบอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องมาดูว่าเราจะ หาได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มาขายอย่างเช่นนี้ราคาอะไร ห้าหมื่นเอ็ด เออก็ใช้สักห้าอันเพื่อแบบครั้งหนึ่งใช่ปะมันก็ ก็เยอะอยู่ แต่ว่าคนเขาไม่น่าจะซื้อหรอกอันเนี้ยแต่ว่า ผมว่าอันเนี้ยคนน่าจะหาซื้อมาอยู่ ไอ้พวกเนี่ย ไอ้พวกวัตถุดิบที่แบบราคาแพงๆหน่อยอ่ะเออคนน่าจะหายาก แล้วแบบคนเขาพอเวลสูงๆกันแล้วอ่ะมันไม่กลับไปฟาร์มที่แบบ อะไรนะแบบ มอนเวลเล็กๆ เออส่วนใหญ่มันก็จะแบบมีของมอนเวลเล็กบ้างอะไรบ้างเลยอะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยของมูนไลท์เอยอะไรเอย อันนี้ของอะไร อันอันนี้ก็ว่าเวลเล็กนะ เอออันนี้บ้างอะไรบ้างอะมาครับอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำมาใช่แนะนำก็จะเป็นสายอุปกรณ์เนี่ย คือของเนี้ยมันขายไม่ออกเว้ยทุกคน <laughs> มันขายไม่ออกก็เอามาย่อยอย่างเงี้ยคือผมวางขายไปแล้วคือเคยวางขายไปแล้ว อาจจะแบบอุ๊ยราคามันถ้าแบบเอาไปขายตรงๆอาจจะแพงถูกป่ะ เอออาจจะแบบอุ๊ยมันแพงว่ะอะไรเงี้ย แต่แบบ แล้วแล้วถ้ามันขายไม่ออกมันจะมีค่าอะไร <laughs> ถูกป่ะ เออคือมันมันขายไม่ออกเลยมันมีค่าไงก็เลยเออเอามาย่อย อ่ะเสียไปเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ่ะเสียไป แสนเจ็ด เสียไปแสนเจ็ดนะ แล้วก็กดสไลด์ไป ได้มาสี่สิบอัน ตอนนี้ราคาอยู่ที่หกหมื่นเก้าอ่ะสี่สิบคูณหกหมื่นเก้าประมาณสองล้านเจ็ดย้ำว่าถ้าขายออกคือสองล้านเจ็ดแต่ว่าโอกาสขายออกมันมันมีอยู่แล้ว ใช่โอกาสขายออกมันมีอยู่แล้วเพราะว่าคนเราต้อง ยิ่งธนูเนี่ยนักธนูเนี่ยมันต้องทำอยู่แหละ อัพวงอัพเวล อัพธนูปูก็ใช้นะ เออ อัพธนูปูก็ใช้ แล้วมันใช้แบบทีละห้าสิบหกสิบอะ แต่ว่าผมจะพามาดูแล้วกันว่าตอนนี้ในตลาดมัน มันเยอะไหม ว่ามันล้นคลังหรือเปล่า มีเท่าไหร่ตอนนี้ โอ้ย <laughs> มีอยู่เป็นแสนอะ เออ อาจจะ อาจจะไม่ใช่ทางที่ดี แต่อย่างน้อย ถ้าคิดอะไรไม่ออก ก็เอาไปย่อยเถอะ เอาไปย่อยแล้วก็แบบ เออ เผื่อว่างๆเหงาๆก็ลอง เขาเรียกอะไรนะ ก็ย่อยดู ไม่ก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้เยอะจริงๆนะ ผมว่าสามวันนี้จะได้สักสองล้านอะ มีให้เห็นอะ ดันลิฟต์อะ ที่เราไปกวาดล้างมาเลย คือเราต้องการเวลใช่ป่ะ เราก็ไปกวาดล้างมา เช่น นี่ เรากวาดมาปุ๊บ จะได้ของบวกเจ็ดบวกแปดมา ก็เอามาขาย เนี่ย ก็ได้มาสี่หมื่น ชิ้นละสี่หมื่นห้า เยอะนะเว้ย กับพวกเนี้ย เวลาเราฟาร์มเราได้มาอยู่แล้ว ชิ้นละสองพันหกใช่ปะ เก้าเก้าชิ้นสองแสนห้าครับเฮีย โอ้โห นี่คือผมเพิ่งขายไปนะ เออ สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ผมเพิ่งขายไป มันก็เลยแบบยังดูน้อยๆ แต่แบบ เออ คือเราฟาร์มอะ เราได้อยู่แหละ พวกของขยะจากไอ้นั่น แล้วคือขายยังไงให้คุ้ม นี่ แล้วก็แค่สวิตช์ไปพ่อค้า อ่ะ พอเราสวิตช์มาพ่อค้าใช่ปะ ก็มาลองขายดู มันมีขายไหมเนี่ย ไม่มี แต่ว่าเอาง่ายคือ คือพ่อค้ามันมีแบบ มันมีเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกนะ เวลาเขาเราขายของอะ เราจะได้แบบ ของที่เปอร์เซ็นต์มันมากขึ้น เป็น skill ของมัน skill ไหนวะ นี่ overcharge ได้รับราคานำสินค้ามาขายกับให้กับ เอ็น พี ซี ใช่ ผมก็สร้างตัวรองมา สร้างมาเดิน quest เฉยๆอะ เวลสักยี่สิบเจ็ด เห็นไหม ผมยี่สิบเจ็ดปุ๊บ ผมก็ไม่ทำอะไรต่อแล้วนะ เออ ก็มีแค่นี้ ก็ไม่ได้เอาไปเล่น เอาว่า ผมว่าวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ที่ผมรู้ก็มีแค่นี้แหละ ใช่ แต่ว่าถ้าใครแบบว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำมาได้นะครับ อ๋อ ใช่ อีกอันหนึ่ง Adventure Lock สนับสนุนเกมเถอะทุกคน เดือนละสองร้อยกว่า ใช่ เดือนละสองร้อยกว่า เติมร้านอะไรเงี้ย สองร้อยห้าบาท สองร้อยกว่าบาท เติมร้านเนี่ย ตกวันละหกบาท เติมเถอะทุกคน สนับสนุนเกมบ้างนะ เออ มันก็แบบได้เยอะอยู่นะเนี่ย เออ ก็ได้เยอะอยู่ ได้ของได้อะไรด้วยอะไรเงี้ย บางทีเราแบบได้ไอ้เนี่ย เนี่ย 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 โนแลน เอาไปผสมการ์ดเอ้ย อะไรเอ้ย เผื่อได้การ์ดบอสมาแล้วขายได้เนี่ย ก็ ก็โอเค เออ นั่นแหละ โอเค ผมว่าวันนี้น่าจะจบไปแล้ว ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ผมคงไม่มีอะไรแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ